ามเนี่ยครับ
กัปตันทีมของทีมชาติไทยนะครับผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งกิติพงษ์บุญมากครับ
ฟิลิปปินส์นี่เป็นมาร์ตินเมริโน่นะครับ คู่นี้นี่ไม่ได้เจอกันในช่วงฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนที่ผ่านมานะครับ ดูรายชื่อของฟิลิปปินส์กันบ้างนะครับวันนี้มาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นเดียวกันนะครับผู้รักษาประตูเป็นเซซ่าคาสโตรครับแผงหลังมีเจียนคาเรกไบอันวิลานูเอวามาตินเมริโนมิเกลเบงซัน แผงมิดฟิลด์ครับมีมาโนโลเวเนราซิออนนะครับมีจอห์นโคยาม่าและเอสซอนพอเมนโตครับแนวรุกมีไซเลลเซาครับกับโรดิโกมารินาเป็นตัวริมเส้นและกองหน้าตัวเป้าเป็นโอตูเบนาเตาครับ เคแลนไลอันช่วงหลังฟอร์มดีนะครับ นี่ก็ถือเป็นนักเตะ ที่ทำผลงานได้ดีหลังจากที่ เป็นตัวสำรองมาก่อนนะครับพักหลังนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงต่อเนื่องเลยครับ เอเมอร์สันเปเรล่าครับ คุมทีมเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สามกับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ นะครับ วันนี้ในศึกชิงแชมป์อาเซียนแล้วก็ฟุตบอลสี่เส้าที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ โซเอิร์ธออนอัสครับและนี่โจเซฟเฟเลครับ กลับถิ่นเก่าเลยครับเขาเคยคุมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยู ยี่สิบสาม มาก่อนนะครับในช่วงปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ครับ แล้วก็คุ้นเคยกับไทยลีกเป็นอย่างดีครับกับการคุมบางกอกกลาสใน ช่วงสมัยนั้นนะครับ มาคุมฟิลิปปินส์ ก่อนหน้านี้คุมฟิลิปปินส์มาสามนัดในศึกชิงแชมป์อาเซียนชนะหนึ่งแพ้สองนะครับ แล้วก็ตกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่แหละครับ
เกมในครึ่งแรกนะครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับนี่กองเชียร์ทีมชาติไทยครับวันนี้ เข้ามาชมกันที่บุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับจะเริ่มคิกออฟ
พงศกรสังคโสภาครับจากราชบุรี เอฟ ซี ครับมาสมทบทีหลังเพื่อนเลยนะครับแต่ว่าได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงวันนี้ครับ
ครึ่งแรกฟิลิปปินส์นะครับในเสื้อสีขาวจากขวาไปซ้ายเป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อนนะครับ จังหวะนี้โดนจับแฮนด์บอลไปนะครับ ในกลุ่ม H นอกจากไทยฟิลิปปินส์ยังมีอีกสองชาตินะครับก็คืออิรักนะครับแล้วก็บรูไนดารุสลามครับ
คู่แรกนี่ยิงกันสนั่นเลยครับ อิรักชนะบรูไนดารุสลามไป สิบห้าศูนย์ นะครับ อิรักนี่ ถ้า วัดรายการนี้ในรอบสุดท้ายเมื่อปีที่แล้วนี่เป็นถึงรองแชมป์เก่าเลยนะครับแล้วก็ไปเล่น ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์โลกมาเมื่อปีที่แล้วครับ แต่นักเตะก็มีการเปลี่ยนชุดอยู่แล้วนะครับสำหรับ ชุด ยู ยี่สิบ นะครับก็จะเป็นชุดอื่นๆขึ้นมาทดแทนครับ
ไทยต้องแก้ไขจังหวะนี้ สิงหาออกบอลขึ้นมาทางขวาครับพิกเนตเกือบจะถึงแม่
ตำแหน่งการยืนของพิคเนตนี่ดูจะเป็นวิงแบ็กนะครับแล้วก็ กองหลังของไทยเนี่ยมาเล่นสามเซนเตอร์ครับถอยจิรจิรพงษ์แซ่ลิ่วลงมาครับ ตามผังนี่จิรพลขึ้นไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ
โอสกอร์ออกบอลมาทางซ้ายครับ ธนกิจ ขอกลับมาที่ธนกิจหยอดขึ้นมาทางซ้ายลูกนี้โดนมงดักไม่ได้ โดนเสียบลูกนี้ครับธนกิจ
โอ้เริ่มมาไม่ถึงสองนาทีเจอเข้าหนักแล้วครับธนกฤษโชติเมืองปัก โอ้โหโดนเข้าสกัดครับ เหมือนทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาธนกฤษก็ดูไม่ค่อยเต็มร้อยด้วยนะครับมีอาการบาดเจ็บในในบางนัดเลยครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มทัวร์นาเมนต์นี้นี่ฟิตเต็มถังเลยครับ หลายคนขึ้นไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ
เอเมอร์สันเปเรล่านะครับ ห้าสิบเอ็ด ปีนะครับชาวบราซิเลียนขณะที่โจเซฟเฟแรนนี่ สี่สิบ ปี บอลบุกของไทยขึ้นมาทางซ้ายครับเคแรนเคแรนเปิดเข้ากลางลูกนี้ ฟิลิปปินส์เคลียร์มาได้แล้วยิงยัดมาครับแม่ จังหวะนี้เกือบทันครับพี่คเนศ
มีสอดขึ้นมาครับพงศกรนี่รอแถวสองตรงกลางอยู่แล้วนะครับ คเนศนี่ก็เพิ่งเซ็นสัญญากับชุดใหญ่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยนะครับฟอร์มดีจากทีมชาตินี่แหละครับ
พอปิโตทุ่มเข้ามายังติดพิคเนต ฟิลิปปินส์ต้องเคลียร์ขึ้นมาก่อน หน้าเป้าของฟิลิปปินส์เป็นโอตูเบนาเตานะครับ แล้วจะหลบลูกนี้ไม่ผ่านสิงหา ดุษฎีครับกลับมาที่เจษพัฒน์ ทีมชาติไทยในรุ่น ยู ยี่สิบ นี้ก็เพิ่งจะเป็นรองแชมป์อาเซียนนะครับที่ประเทศอินโดนีเซียบอลทิ้งขึ้นมาทางขวาพิคเนตพิคเนตดึงกลับหลังมา จะไปลูกนี้ จิรพงษ์ครับพึ่งวีระวงศ์เป็นลูกเตะมุมนะครับ
เตะมุมครั้งแรกของเกมครับ จิรพงษ์นี่ขยับขึ้นมาเล่นเป็นเหมือนกองหน้าคู่กับเคเลนธนาดรไรอันเลยนะครับ มุมฝั่งขวาก็จะเป็นปิยวัฒน์เปตราแล้วครับที่ใช้เท้าซ้าย ดูว่าจะเล่นสั้นหรือเปล่าเพราะว่าธนกฤษไปยืนใกล้ๆแล้วครับ ความสูงนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนของเคเลนไรอันนะครับ
ในมุมของปิยวัฒน์เปตา เปิดมาเสาสองลูกนี้ก็ล้นไปหน่อยครับ
บอลโค้งออกไปเยอะเลยครับ ปิยวัฒน์นี่ไม่ได้ไปเล่นทัวร์นาเมนต์สี่เส้าที่เกาหลีใต้นะครับ ช่วงนั้นมีอาการบาดเจ็บครับแล้วก็พักรักษาตัวจนมาฟิตในรายการนี้ครับ
ลูกตั้งเตะของฟิลิปปินส์นะครับ เซซ่าคาสโต ตอนนี้ครับแข่งอยู่ที่สเปนนะครับที่สโมสรโอดิเซีย เปิดมาติดไทยครับโหม่งไม่ได้เคแรน จะโหม่งให้จีรพงษ์ พงศกรกระดกขึ้นมาแล้วพิคเนต เติมมาทันครับพิคเนตเราหาวิวัฒน์ เจอดักอยู่ต้องกลับหลังมาที่จีรพล ออกมาที่สิงหานะครับ สิงหาหยอดกลับไปทางขวา ลึกไปนิดเดียวครับแม่
จะตักให้กับพิคเนตนะครับ เติมสูงอยู่แล้วนะครับ สิงหาให้ลูกนี้นี่แรงไปเยอะครับ ยิงไปสองประตูนะครับในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนที่ผ่านมาครับพิคเนตเลาหาวิวัฒน์
รูปแบบการแข่งขันใน ยู ยี่สิบ เอเชียนคัพรอบคัดเลือกนี้ก็จะมีการแข่งขันทั้งหมดสิบกลุ่มนะครับ คัดเอาทีมแชมป์ของทั้งสิบกลุ่มแล้วก็อันดับสองที่ดีที่สุด ห้าจากสิบกลุ่มนะครับผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย ฟิลิปปินส์เปิดยาวขึ้นมาครับไม่มีใคร บอลที่ปิยวัฒน์เปตา ปิยวัฒน์มาตรงกลางครับพงศกร พงศกรนี่หนึ่งเดียวจากราชบุรีนะครับใน สิบเอ็ดคนแรกนะครับที่เหลือนี่เป็นผู้เล่นจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
คนอื่นๆยังมีธนาวุฒิโพชัยจากหนองบัวพิชญ เอฟซีนะครับแต่ว่าก็เพิ่งมาสมทบพร้อมกับพงศกรนี่แหละครับ อาจจะต้องนั่งเป็นตัวสำรองก่อนนะครับ
ธนกิจให้มาลูกนี้เจอบีบเร็วครับเป็นบอลทุ่มของฟิลิปปินส์
ทีมชาติไทยนี่เข้าร่วมการแข่งขันในรอบคัดเลือก ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับ เข้ารอบ สิบหก ครั้งแล้วก็ พลาดตกรอบไป ห้า ครั้ง ครั้งล่าสุดก็คือเมื่อ ปีที่แล้วเนี่ยแหละครับ แพ้ด้วยกฎแฟร์เพลย์ในตารางอันดับสองที่ดีที่สุดนะครับ
มง หนุนเข้ามาลูกนี้จิรพลก็ปล่อยให้กับกิติพงษ์บุญมากครับกัปตันทีม
ที่ฟิลิปปินส์นี่ยังไม่เคยผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายเลยครับนี่นับเฉพาะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับที่มีการแข่งขันในระบบที่มีการเล่นรอบคัดเลือกครับ
โอ้หยอดไปหลังลายลูกนี้เคแรน ครองบอลอยู่ครับเคแรนลูกนี้ได้ฟาวครับ แม่ไทยกลายเป็นเสียฟาวครับ
ไป อันนี้งงเลยครับเคแรนไลอันก็งงว่าเขาเสียฟาวล์ได้ยังไงครับ มิเกลเบงซันนะครับที่กลายเป็นว่าเรียกฟาวล์ให้กับฟิลิปปินส์ดูเอาตัวพิงอยู่อืมผู้ตัดสินน่าจะมองว่ามีมือของเคแลนที่ดึงด้วยแหละครับ แต่มือของมิเกลเบงซันนี่ก็มีไป ปัดลำตัวของเคแลนไลอันเหมือนกันนะครับ
บอลยาวของฟิลิปปินส์นะครับ ยังต่อบอลไม่ได้ครับฟิลิปปินส์ กลับหลังมาที่มาตินเมริโน่ครับ ออกทางซ้ายขึ้นมา จะวางยาวให้กับโอตูยังติดที่จิรพล ตรงกลางไทยเก็บได้ครับดุษฎี บอลอยู่ที่เจษพัฒน์ควรถนอมครับ ให้กับพงศกร พงศกรต่อมาที่จิรพลแซ่ริว เล่นกับธนกิจครับ ฟิลิปปินส์ก็ไปรับในแดนทั้งสิบเอ็ดคนแล้วทิ้งหลุดขึ้นมาทางซ้ายปิยวัฒน์ทันครับแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้ พิคเนตมาในกรอบเขตโทษพิคเนตเราหาวิวัฒน์ ดึงจังหวะแล้วเปิดหักเข้ามาได้ลูกเตะมุมครับ
พยายามหาเหลี่ยมที่จะเปิดกลับเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับพิคเนต สเต็ปนี่ลูกเก่งเลยครับคลึงด้วยซ้ายเข้าขวานะครับ ได้ลูกเตะมุมครับ เท่ากับว่าของไทยนี่ วิงแบ็กสองข้างนี่เป็นจอมบุกทั้งคู่เลยครับทั้งปิยวัฒน์แล้วก็พิคเนตนะครับ
รับไทยเติมขึ้นมาครับเจษพัฒน์ควรถนอม ในมุมของธนกิจโชติเมืองปากครับ ธนกิจหยอดมาเสาแรกแล้วจะโขกเช็ดลูกนี้ ฟิลิปปินส์เคลียร์ขึ้นมาก่อน บอลมาที่ ดุษฎีครับ เปิดมาทางซ้ายแล้วจะโมงสวนกลับมาไม่ดีครับจังหวะนี้
ผู้เล่นฟิลิปปินส์นี่ก็พยายามฟ้องว่ามีฟาวล์จากสิงหานะครับที่ใช้มือ เนี่ยครับ ไป ผลักใส่ทางด้านของเจียนคาเร็กนะครับ แต่ผู้ตัดสินก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ ก็ดูจะดึงช้าด้วยนะครับฟิลิปปินส์ ข้างหน้านี่ยังเก็บบอลไม่ได้เลยครับโอตูเบนาเตา
เซซ่าคาสโตเปิดมาโอตู แล้วจังหวะจะ จ่ายต่อลูกนี้บอลออกข้างไปก่อนนะครับ
เจียนคาเร็กนะครับ ดูแฟนบอลนี่เข้ามาก็หนาตาเหมือนกันนะครับเกมนัดแรกของทีมชาติไทยครับ
ในกลุ่มของไทยในสาย H นี่ก็ จะต้องไปวัดกับอิรักนะครับสำหรับทีมไทยเป้าหมายก็คือรอบสุดท้ายนะครับที่ประเทศจีน จิรพลจะไป เอาลูกนี้ฟิลิปปินส์ต้องเคลียร์ขึ้นมา มงมาที่พงศกรนะครับ ให้กลับมาที่เจษพัฒน์ เจษพัฒน์พาขึ้นมาทางซ้าย กลับมาที่พงศกร พงศกรจ่ายต่อมาที่จิรพลแซ่ริว เล่นกับทัด แล้วหยอดขึ้นมาทางซ้ายลูกนี้ปิยวัฒน์ ปิยวัฒน์จะหลบเข้ามายังลุกขึ้นมาได้ครับ เป็นจิรพลพึ่งวีระวงศ์เปิดมาก็ยังติด
ต้องย้อนกลับมาครับ ได้ขึงเกมเข้าใส่แล้วครับทีมชาติไทย
ธนกิจครับเล่นกับพงศกร ธนกิจก็ถ่างมาอยู่ด้านข้างนะครับ ให้มาที่สิงหา มาขึ้นทางขวาบ้างครับจิรพล จิรพลกลับไปที่พงศกร แล้วพงศกรจอดมาลูกนี้ยังไม่ทะลุครับ อาตูแล้วเจอทำฟาวครับ
พงศกรครับก็ตัดไว้ก่อนเลยครับ ลงมารับบอลต่ำเลยนะครับ โอตูเบนาเตาครับ
ฟรีคิกของฟิลิปปินส์นะครับ กัปตันทีมของฟิลิปปินส์นี่มาติน เนริโน่นะครับเปิดได้ค่าก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ค้าแข้งที่สเปนเอาแล้วดูจังหวะลุยขึ้นมาของฟิลิปปินส์ทางขวาครับ มารินัสเปิดเข้ามาแล้วจะโขกลูกนี้ เหมือนมีธงจากไลน์แมนมาแล้วนะครับจังหวะเติมขึ้นมาของโอตู
ได้ลุ้นอยู่เหมือนกันครับ การแข่งขันในรอบคัดเลือกนี้ก็ไม่มี วี เอ อาร์ นะครับ โอ้ยลูกนี้ก็ล้ำไปเกือบเกือบหนึ่งช่วงตัวเลยครับโอตูเบนาเตา
สิงหามาราสานะครับให้กับจีรพลไทยพยายามจะขึ้นเกมทาง ด้านข้างนะครับทั้งสองฝั่ง พิคเนตเปิดเข้ามาก็ติด เนริโด หัวทิ้งขึ้นมาสิงหาโมงสวนไป บอลสองไทยยังเก็บได้นะครับดุษฎี กลับมาที่เจสพัฒน์นะครับ ให้กับดุษฎีบูรณจุฑานนท์ กลับมาที่สิงหามาราสาครับ ช่วงสิบสองนาทีแรกไทยยัง ไม่เร่งสปีดบอลเท่าไหร่นะครับ จิรพลกลับมาที่สิงหา สิงหาไปทางซ้ายครับเจษพัฒน์ควรถนอม มีทางปิยวัฒน์เติมขึ้นมาครับทางซ้าย บอลเคาะกลับมาเจษพัฒน์เล่นกับพงศกร พงศกร ให้ขึ้นมาที่ธนกิจโชติเมืองปาก ธนกิจ มาขึ้นทางขวาที่จิรพลแซ่ริวจ่ายต่อขึ้นมาลูกนี้ บอลมาที่พิคเนตแล้วให้จิรพงศ์ครับลูกนี้ ลุกขึ้นมาได้จิรพงศ์เปิดเรียกเข้ามาจับแล้วยิง หนึ่งศูนย์ ครับทีมไทยโอ้โหได้ประตูจากธนกิจโชติเมืองปากครับ
โอ้ทำประตูให้กับทีมชาติไทยได้แล้วครับ ธนกฤษโชติเมืองปักครับใช้เวลา สิบสี่ นาทีครับทีมชาติไทยออกนำแล้วครับ โอ้แล้วยิงสุดสวยเลยครับขยับลงมารับบอลครับเนี่ยครับ รอประตูแรกมานานเหมือนกันครับธนกฤษ เอาเลยครับ โอ้โหเมื่อสั้นนี่เหมือนเมื่อสักครู่น่าจะมีการถอด